กับเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
การ์ตูนเนี่ยมันเหลืออยู่ที่เดียวที่ผมเนี่ย จิตใจมันหนุ่มแต่ตัวมันแก่สังขารมันร่วงโรยเด็กที่เขียนอยู่กับผมมันบอกว่าถ้าไม่มาดูผมนะมันก็นึกว่าวัยรุ่นเขียนอะไรพวกนี้ ตัวหนังสือต้องใหญ่นะเรื่องต้องดีรูปต้องสวยนะนางเอกต้องหล่อนางเอกต้องสวยนะ ทำเรื่อยๆทำจนตาย เริ่มผจญภัยมาตั้งแต่ผมเล็กๆแล้วผมชอบอ่านหนังสือมาดูหนังสือแล้วก็เอาหนังสือมาขายเท่ากับผมเด็กๆผมไปดูการ์ตูนแล้วมันสวยใช่ไหม ผมก็ไปผ่านฟ้าเขาไปซื้อหนังสือ ซื้อมาขายตอนนั้นผมก็จะเริ่มเขียนการ์ตูนละ ไม่ไม่มีเรียนหัดเองดูแบบแต่เราต้องแต่งเรื่องเองนะผมก็ดูจากที่ผมไปรับมาเนี่ย มันสวยผมก็หัดเขียนทีนี้เขียนจินดาพอดีพี่เขาเขียนอยู่ใกล้ๆกับบ้านผมผมก็ไปหาแกทุกวันไปถามผู้กันถามอะไรเงี้ย ผมก็จะไป สิงตามโรงพิมพ์ไปค้างไปอะไรใฝ่ฟ้าหาความรู้ต่างๆนานาภาษาเด็กนะหาเงินเองดีฝ่า เราอย่าไปรบกวนพ่อแม่อะไรเงี้ยหัดจริงจังสองปี วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ก็ยาวไปเลยทั้งคืนแม่ก็ไม่ค่อยชอบหรอกแม่จะมาเตือนให้ผมนอนอยู่เรื่อยนะ อยากจะได้พิมพ์ด้วยอยากจะได้ตังค์ด้วยอยากจะมีชื่อเสียงด้วยไปเรียนไทยวิจิตรศิลป์อีกนะเรียนหลายอย่างเรียนสีด้วยเขียนการ์ตูนเลยตอนนี้มาโรยการ์ตูนอย่างเดียวเลย แผ่นละห้าบาทแต่ห้าบาทสมัยก่อน ใช้ได้นะอาทิตย์นึงผมจะเขียนทั้งสองทั้งแผ่นผมก็ส่งทีละแผ่นห้าบาทนี่ผมก็ส่งเสร็จผมก็ไป ห้วยฝางบ้างไปอะไรบ้างไปซื้อหนังสือมั่งอะไรเงี้ยเพราะหนังสือมันราคาเจ็ดสิบตังค์ก็ใช้ได้เลยผมนึกแบบเขียนไปเรื่อยๆไม่ต้องไปรีบไปร้อนแบบแผ่นมันใหญ่เราก็ส่งทีละแผ่นผมก็อายุสิบสี่สิบห้าแล้ว เราก็ซื้อหนังสือมาอ่านหนังสือผมจะมีเยอะหนังสือผีหนังสืออะไรเต็มไปหมดเลยก็จะไปเดินตามสนามหลวงสมัยก่อนเนี่ยบางทีก็เอามาจากหนังสือพิมพ์ชอบผัวเมียตีกันอะไรพวกนี้เรื่องผีอะไรพวกนี้เราเขียนลักษณะเนี่ยสมัยก่อนมันขายง่ายเพราะมันมีโรงพิมพ์เยอะแต่เราก็ต้องทำให้ดีทำไม่ดีมีไม่เอาด้วยนะเลือกไปเยอะเพราะทำงานไม่ดีเนี่ยเงินมันดีนะแต่ผมทำไม่ได้อย่างเขาไงทำไปเรื่อยขอให้ดีที่สุดจะไปวันละเล่มสองเล่มเลยผมทำไม่ได้เพื่อนผมเขียนได้นะวันละเล่มแต่ผมอาทิตย์ละเล่มเร่งไม่ได้เร่งเร่งเสียหมดเราต้องรักษาระดับเราไว้ ก็ความซื่อสัตย์นะครับเราเขียนเล่มตรงนี้ทุกอาทิตย์นะกว่าเราจะได้เงินมาให้ลูกให้เมียกินนะเขารออยู่ถ้าเราไปโกงเขาเนี่ยเสร็จเลยส่วนผมนี่มีโรงพิมพ์เยอะเลยที่ผมทำได้หมดเพราะงานเราดีแล้วผมก็ไปเหมางานมามาให้ลูกน้องเขียนผมไม่ต้องเขียนอะไรเขียนปกอย่างเดียวฝีมืออาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าความซื่อสัตย์สำคัญอย่าอย่าไปคิดว่าเอ้ยพอขายได้แล้วยังไงก็ได้ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นผมก็ไม่ไปเคยไปคดโกงใครนะเออผมก็มานั่งคิดสงสัยเราไม่เคยไปโกงเด็กนะเราถึงอยู่ได้มาถึงป่านนี้ ตอนมศสามสิบหกนี่ผมผมยังไม่ตีเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นได้กว่าปี โดเรมอนดราก้อนบอลหมัดดาวเหนือการ์ตูนนี้ดังๆนั้นเลยออกอาทิตย์ละครั้งนะออกปุ๊บมีคนมารอเลยเขาขายแค่เล่มละสิบบาท การ์ตูนเนี้ยมัน มันเหลือเหลือเหลืออยู่ที่เดียวที่ผมเนี่ย นี่ผมสิบบาทแล้วนะสิบบาทแต่สามเล่มนะที่อื่นก็สองเล่มนะสมัยก่อนที่มันขายดีๆนะผมติดอันดับหนึ่งในยี่สิบของเซเว่นนะการ์ตูนผมเนี่ยขายถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมันไม่สวยมันแข็งอย่างไงเนี้ยมันก็เขียนได้นะแต่มันลื่นอ่ะไม่เหมือนกระดาษมันเบรกอยู่ นะ เบรกเบรกมือไอ้นี่เป็นกระจกเส้นออกมาก็ใหญ่ใหญ่แต่พวกนี้มันจะแต่งได้มันเขาใช้พู่กันเป็นเนี่ยมีเส้นเล็ก เส้นใหญ่อะไรของเขาเนี่ยคือเขาปั้นได้หมด นี่ผมชายชาตรีการ์ตูนไทยกดติดตามให้ผมหน่อยนะ <laughs> เราไปโหมตอนแรกอะทำไงก็ไม่เหนื่อยไม่อะไรแต่พอร่างกายเรามันมันไม่ไหวเนี่ยมันมันเมื่อยหลังนะ จิตใจมันหนุ่มแต่ตัวมันแก่สังขารมันร่วงโรยแต่จิตใจเราเนี่ยมันมันยังเหมือนเดิมที่เราอยากจะทำนู่นทำนี่เด็กที่เขียนอยู่กับผมมันบอกว่าถ้ามันมาดูผมนะมันก็นึกว่าวัยรุ่นเขียนอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าตั้งแต่อายุสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านี่นะ ทำเรื่อยๆทำจนตาย บอกให้บอกตายก็เอาผูกกันใส่ไปให้ป่าเยอะนะมีต่อครับ ใส่ไปเลยไปพร้อมกัน มันไม่มีใครทำแล้วเนี่ย ความสุขผมทำงานมีความสุขวาดแล้วก็ทบทวนทำให้มันดี ผมเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงครับ